เครื่องบินขับไล่ IAI Nesher ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่น่าทึ่งและมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์มากที่สุดลำหนึ่งของตะวันออกกลาง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่น ความสามารถทางวิศวกรรมและความจำเป็นทางยุทธศาสตร์เครื่องบินลำนี้ถูกสร้างขึ้นในช่วงเวลาที่ตึงเครียดทางการเมืองระหว่างประเทศ เมื่ออิสราเอลถูกจำกัดการนำเข้าเครื่องบินรบจากต่างประเทศ การพัฒนา Nesher เกิดขึ้นจากความจำเป็นเพื่อรักษาความได้เปรียบทางอากาศและความมั่นคงของประเทศ เรื่องราวของมันไม่ได้เป็นเพียงแค่การสร้างเครื่องบินรบเท่านั้น แต่ยังเป็นการพิสูจน์ให้เห็นถึงพลังแห่งนวัตกรรมที่สามารถเกิดขึ้นได้ภายใต้ข้อจำกัดรอบด้าน และต่อมาเครื่องบินลำนี้ได้แสดงให้เห็นถึงสมรรถนะอันยอดเยี่ยมทั้งในอิสราเอลและในกองทัพอากาศอาร์เจนตินา Tiger Base จะพาคุณไปสำรวจทุกแง่มุมของตำนานเครื่องบินลำนี้อย่างละเอียดลึกซึ้ง หลังจากสงคราม 6 วันในปี 1967 รัฐบาลฝรั่งเศสได้ระงับการส่งมอบเครื่องบินมิราจ 5 ให้กับอิสราเอลซึ่งสร้างปัญหาใหญ่ให้กับกองทัพอากาศอิสราเอลที่ต้องการเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ทันสมัย เพื่อแก้ไขสถานการณ์นี้อุตสาหกรรมการบินของอิสราเอล Israel Aircraft Industry ได้ตัดสินใจผลิตเครื่องบินมิราจ 5 ด้วยตนเองภายในประเทศผลลัพธ์คือเครื่องบิน IAI Nesher ซึ่งมีความหมายว่า นกอินทรีในภาษาฮีบรูแม้จะมีรูปลักษณ์คล้ายมิราจ 5 แต่ Nesher ไม่ใช่เพียงแค่การคัดลอกแบบเท่านั้น วิศวกรอิสราเอลได้ปรับแต่งระบบต่างๆ ให้เหมาะสมกับความต้องการและสภาพแวดล้อมการรบในตะวันออกกลาง จนกลายเป็นผลงานทางเทคโนโลยีที่น่าทึ่งของชาติ Nesher ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ SNECMA ATA 9C Turbojet รุ่นเดียวกับ Mirage III ซึ่งให้แรงขับเพียงพอให้มันบินได้เร็วกว่าแมท 2 ปีกแบบเดลต้าช่วยให้มีความมั่นคงในการบินด้วยความเร็วสูง และสามารถเลี้ยวได้อย่างเฉียบคมในระดับความสูงมาก เครื่องบินนี้ถูกออกแบบให้ใช้งานได้ง่าย มีความทนทานและสามารถปฏิบัติการในสภาพอากาศร้อนและฝุ่นทรายของตะวันออกกลางได้เป็นอย่างดี อาวุธประจำลำประกอบด้วยปืนใหญ่ DEFA ขนาด 30 มิลลิเมตร 2 กระบอกพร้อมสามารถติดตั้งจรวดนำวิถีอาวุธปล่อยนำวิถีหรือระเบิดได้หลายประเภททำให้มันเหมาะทั้งภารกิจโจมตีภาคพื้นและสกัดกั้นทางอากาศ หนึ่งในจุดเด่นของ Nesher คือความยืดหยุ่นในการรบมันสามารถสลับภารกิจได้อย่างรวดเร็วระหว่างการรบกลางอากาศและการโจมตีภาคพื้น นักบินอิสราเอลต่างชื่นชมในความคล่องตัว ความเสถียรและความง่ายในการซ่อมบำรุงของมัน แม้ระบบอิเล็กทรอนิกส์จะไม่ซับซ้อนเท่าเครื่องบินยุคต่อมาอย่าง KF แต่ Nesher ก็ยังคงเป็นเครื่องบินที่นักบินไว้วางใจมากที่สุดในสนามรบจริง Nesher เข้าร่วมการรบจริงครั้งแรกในสงครามยมคิปปูร์ ปี 1973 ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของกองทัพอากาศอิสราเอล เครื่องบินรุ่นนี้มีบทบาทสำคัญในการต่อสู้กับเครื่องบินของอียิปต์และซีเรีย แม้ว่าจะต้องเผชิญกับจำนวนข้าศึกที่มากกว่า แต่นักบินของอิสราเอลสามารถใช้ความคล่องตัวและความเร็วของ Nesher เอาชนะได้หลายครั้งจนสร้างชื่อเสียงให้กับมันว่าเป็นเครื่องบินที่แข็งแกร่งและน่าเกรงขามที่สุดในภูมิภาค หลังจากรับใช้กองทัพอากาศอิสราเอลมาหลายปี เครื่องบินหลายลำได้ถูกขายให้กับอาร์เจนตินาในช่วงปลายทศวรรษ 1970 และถูกตั้งชื่อใหม่ว่า Dagger ซึ่งต่อมาได้เข้าร่วมในสงครามฟอล์กแลนด์ปี 1982 เครื่องบิน Dagger ถูกใช้โดยนักบินอาร์เจนตินาในการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นและต่อสู้กับเครื่องบินขับไล่ซีแฮเรียของกองทัพอังกฤษแม้จะด้อยกว่าในด้านเทคโนโลยี แต่เครื่องบินรุ่นนี้ก็แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพสูงสุดในทุกสถานการณ์ กองทัพอากาศอาร์เจนตินาภายหลังได้ทำการปรับปรุงเครื่อง Dagger ให้เป็นรุ่น Finger โดยเพิ่มระบบอิเล็กทรอนิกส์และอุปกรณ์ต่อต้านเรดาร์ที่ทันสมัยขึ้น การปรับปรุงนี้ช่วยให้เครื่องบินยังคงมีสมรรถนะดีแม้ในยุคที่เทคโนโลยีเครื่องบินขับไล่พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว เรื่องราวของ Nesher ในอาร์เจนตินาเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ของความทนทานและความสามารถในการปรับตัวของเครื่องบินรุ่นนี้ Nesher ยังเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาเครื่องบินรุ่นต่อไปของอิสราเอลอย่าง KFV ซึ่งใช้เครื่องยนต์ General Electric J79 ของอเมริกา และปรับระบบต่างๆ ให้ล้ำหน้ากว่าเดิม Nesher จึงถือเป็นก้าวแรกที่ปูทางให้อิสราเอลกลายเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีการบินในระดับโลก ตลอดระยะเวลาการใช้งาน Nesher ได้รับการชื่นชมในความเรียบง่ายแต่ทรงประสิทธิภาพ มันไม่ซับซ้อนเกินไปและสามารถบำรุงรักษาได้ง่าย ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในช่วงสงครามที่ต้องปฏิบัติภารกิจต่อเนื่องอย่างหนัก เครื่องบินนี้พร้อมรบอยู่เสมอและสามารถปรับใช้ได้อย่างรวดเร็วในทุกสถานการณ์ รูปลักษณ์ของ Nesher นั้นเฉียบคมและสง่างามปีกแบบเดลต้าทำให้มันมีความเสถียรในการบินที่ความเร็วสูง และโครงสร้างที่เรียบลื่นทำให้ประหยัดพลังงานและเร่งความเร็วได้ดี มันสามารถขึ้นบินจากรันเวย์สั้นๆ ได้อย่างง่ายดายทำมุมหักหลบได้อย่างยอดเยี่ยม และบังคับได้อย่างมั่นคงแม้ในสภาวะสุดขีด เรื่องราวของ Nesher ไม่ได้เป็นเพียงแค่การออกแบบทางเทคนิค แต่เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นอิสระ เมื่ออิสราเอลถูกปิดกั้นการนำเข้าอาวุธ พวกเขากลับเลือกที่จะสร้างมันขึ้นเอง แสดงให้โลกเห็นถึงพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์และความพยายามที่ไม่มีขีดจำกัด Nesher กลายเป็นเครื่องหมายแห่งศักดิ์ศรีและความภูมิใจของชาติ ในปัจจุบัน Nesher ยังคงถูกจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์และงานแสดงทางการบินทั่วโลก เพื่อระลึกถึงความอัจฉริยะของวิศวกรอิสราเอลและความกล้าหาญของนักบินที่ขับมันเข้าสู่สนามรบ โครงร่างอันโดดเด่นของมันยังคงเป็นภาพจำของเครื่องบินที่รวมเอาความงามแบบฝรั่งเศสและความแข็งแกร่งแบบอิสราเอลไว้ในลำเดียว แม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปีแต่ผลกระทบของ Nesher ยังคงสะท้อนในวงการอากาศยานยุคใหม่ หลักการออกแบบและความคิดสร้างสรรค์ที่ใช้ในเครื่องบินรุ่นนี้ยังคงมีอิทธิพลต่อเทคโนโลยีการบินของอิสราเอลมาจนถึงปัจจุบัน Nesher ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับวัฒนธรรมการบินทั่วโลก มันถูกกล่าวถึงในสารคดีทางทหารและการศึกษาในมหาวิทยาลัยในฐานะตัวอย่างอันยอดเยี่ยมขององค์การสร้างสรรค์ภายใต้ข้อจำกัด เบื้องหลังทุกเที่ยวบินของ Nesher คือทีมวิศวกรช่างซ่อมและนักบินที่เชื่อมั่นในศักยภาพของเครื่องบินลำนี้ ความพยายามของพวกเขาทำให้เครื่องบินรบลำหนึ่งกลายเป็นตำนานแห่งความสำเร็จที่เกิดจากความมุ่งมั่นและการทำงานหนัก แม้จะปลดประจำการไปแล้วแต่ Nesher ยังคงเป็นแรงบันดาลใจในวงการอุตสาหกรรมการบินทั่วโลก มันพิสูจน์ให้เห็นว่าชาติขนาดเล็กก็สามารถสร้างนวัตกรรมระดับโลกได้เมื่อมีความจำเป็นและความมุ่งมั่น เครื่องบินรุ่นนี้ยังคงถูกศึกษาโดยนักวิศวกรรมการบินในปัจจุบันในฐานะตัวอย่างขององค์การออกแบบที่มีประสิทธิภาพสูงสุดระหว่างความเรียบง่ายและสมรรถนะ ในพิพิธภัณฑ์การบินทั่วโลกเรื่องราวของ Nesher ถูกเล่าเพื่อสอนคนรุ่นใหม่ให้เข้าใจว่าความคิดสร้างสรรค์มักเกิดจากวิกฤต และความพยายามสามารถเปลี่ยนข้อจำกัดให้กลายเป็นความสำเร็จได้เสมอ สำหรับผู้ที่ศึกษาประวัติศาสตร์การรบทางอากาศ Nesher เป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบขององค์การผสมผสานระหว่างความเร็ว ความคล่องตัวและความทนทาน ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญของเครื่องบินขับไล่ที่ยอดเยี่ยม Nesher เป็นเครื่องบินที่เปลี่ยนจากโครงการลับให้กลายเป็นเครื่องรบที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ มันแสดงให้เห็นว่าความคิดเชิงกลยุทธ์และการออกแบบที่ดีสามารถเปลี่ยนทิศทางของสงครามได้ จากท้องฟ้าร้อนระอุของตะวันออกกลางไปจนถึงฟ้าหนาวเหน็บของมหาสมุทรแอตแลนติกใต้ Nesher ได้พิสูจน์ว่ามันคือเครื่องบินรบที่พร้อมเผชิญทุกสภาพแวดล้อมและอุปสรรค แม้จะผ่านกาลเวลามายาวนานแต่นักประวัติศาสตร์และผู้ชื่นชอบการบินทั่วโลก